พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทยโดยสวทช ตอนน้ำยาฆ่าเชื้อ ENERclean ปลอดภัยห่างไกลโควิด
การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้มีความต้องการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์สูงขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคครับ
เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนแอลกอฮอล์และน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ทีมนักวิจัยไทยจึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่สามารถผลิตได้ง่าย และมีประสิทธิภาพสูงในการฆ่าเชื้อโรคครับ
นักวิจัยสวทช พัฒนานวัตกรรม น้ำยาฆ่าเชื้อ ENERclean ซึ่งผลิตจากเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยวิธีทางไฟฟ้าเคมี ใช้สารธรรมชาติเป็นวัตถุดิบ ปราศจากแอลกอฮอล์และสารเคมีที่เป็นพิษ ผลิตภัณฑ์น้ำยาฆ่าเชื้อที่ได้ มีองค์ประกอบหลักเป็นกรดไฮโปคลอรัส มีประสิทธิภาพในการยับยั้งและฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสไข้เลือดออกชนิดต่างๆ และเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ซึ่งผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานการทดสอบผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแล้ว ปัจจุบัน สวทช ได้ส่งมอบ ENERclean จำนวน หนึ่งร้อย ชุด ร่วมสนับสนุนโครงการ อวพารอด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า วิจัยและพัฒนาโดย เอ็ม เทค ร่วมกับ ไบโอเทค สวทช สามสิบ ปี สวทช พัฒนาประเทศก้าวไกล ด้วยงานวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน